บนฐานคืออ.
กุหลาบขาวนะครับฐานที่สองเกินพ้นท่านฐานที่สาม
เฉลิมพลนะครับ
หนุ่มโตชดอนะครับทำเวลาด้วยนะครับ
วันนี้ลุงหลอดอยู่บ้านเปาะโนนนกเขาจุกรูนะครับจุกรูจุกรูนะครับ
ฐานหนึ่งอเฉลิมพลตอนนี้กำลัง คุยการตลาดอยู่นะครับ
อยู่กับร้านพ่อใหญ่ชูก๋วยเตี๋ยวปอกๆนะครับกินแล้วแซ่บกินแล้วมีแห้งนะครับกินแล้วหมานหวานเจี๊ยบเจี๊ยบนะครับผมนี่นะครับผม
ชุดต่อไปนะครับฐานที่หนึ่งเฮียโป้ปลายตาลนะครับ
แม่น้อยก็ใส่เสื้อเขียวนะครับมือนี้นะครับ
ใช้บริการทีมงานท่าผาแดงนะครับชุดที่6ท่านบุญปลาฐานที่สอง
แต่บังไฟบ่เขียวนะครับบังไฟแดงคือพ่อใหญ่ชูนะ
เทศ ทองพูนฐานที่สามนะครับชุดที่6
บังไฟแดงนะครับ
ชุดที่7ไทยตีทองเนตรกมลจอเจริญสุข
แม่น้อยใส่เสื้อเขียวแต่ว่าเราใส่หมวกแดงนะครับผม
ชุดที่ 8สอเทคเตอร์สอราชวงศ์ตาพันเปอร์เซ็นต์เตรียม
เปิดหมวกบ่ได้นะครับผมเราปิดหน้าสู่นะครับหมวกแดงจึงคืงนะครับ
รับทราบนะครับ
นี่ละสิพานก็คืออ.เฉลิมพลนะครับใส่เสื้อเขียวนะครับบังทัดไป ฐานที่สองคือกุหลาบขาวนะครับเฮาสิมาเชียร์อ.เฉลิมพลก่อนนะครับต่อได้กุหลาบขาวนะครับมื้อนี้ลุงหลอด มัดเดาลุงหลอด มาเชียร์อ.เฉลิมพลกับกุหลาบขาวแค่สองบังเท่านั้นนะครับผมไผเป็นไผโปรดติดตามครับ นี่คือทีมงานอ.เฉลิมพลนะครับผม
อ๋อคุณคุยกันนะ คุยกันเลยครับคุยกันเลย เวลานำเพราะว่า
นี่คือท่านสจ.เลเจ้าของบั้งไฟเจ้าของค่ายอ.
กุหลาบขาวครับกุหลาบขาวก็กชดดิช้าครับ
เฉลิมพลนะครับ
ได้ระบบ20 30ครับผม
รอลงมาเลยครับ รอเราลงมาเลย
ทำการครับทำการ20 30ไปที่เริ่มก่อนเฉลิมพลจงโชคดี
อ.เฉลิมพลครับ
2 1ไป
ไปลูกไปไปลูกไปดันไปดันไปดันไป ต้อมเขาต้อมเขาต้อมเขา ไปได้นะครับ
ไปได้
ที่รี่เลยนะครับผม
ไป
องศาลมนิดๆบ่แน่ใจนะครับผมมันเดียมตานะครับ เตะฐานพร้อมนะครับเห็นเตะฐานนี่นะครับผมรอลุ้นกันต่อไปครับราคากะ20 30 20 40นี่แหละครับบ่สูงหลายนะครับรอลุ้นครับ ยังเหลื่อยยังไหลเริ่มซา
เริ่มโยกเริ่มเบรก
เริ่มโยกเบรก เบรกแล้ว เบื้องต้น
เรียบร้อย
ติดลอยนะครับรอจะไปนะครับต้นกระเดียครับ เบื้องต้นหางดีควันบางบางออกมานั่นครับชัดเจน หมุนรถทีแต่ก็มี เอาหน่อยๆนะ200ไป
240
240ผ่านไป
เหลือ30
มีแพ้50ปีก่อน
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านสจนะครับกำลังรุ่นระทึกอเฉลิมพลอยู่ฐานว่า
ในปากเข้ามันจะมี
สิพานได้ซ้ำใดนะครับวันนี้
ไล่ๆย่อยๆนะครับ
รถไหลครับรถไหล
รถไหล
พาพี่ให้น้องเขานะครับ
นะครับวันนี้นะครับ
ใครจะเอาจุดตกนี่
รอรุ่นนะครับผม
ข้างนอกข้างนอกท่าน
30 70 สิพานใดหรือไม่นะครับเลขกำกับนะครับ
ครับผมพี่มองเดินขวาให้หน่อย 50ก็ผ่านไปแล้วพี่มองเดินขวาให้หน่อยนะ
อันนี้ลูกไส้บ่ สวัสดีครับผมชื่อน้องหยัง น้องลิงน้องลิงนะครับผมนี่นะครับผมลูกชายท่านสจเลนครับอเฉลิมพลนะครับ
เดินไปลงกัน 60 ก็ผ่านไปแล้ว 70มันกินก้อนบังท่าน
โอ้ โหผ่านนะครับผมท่านสจเลพอทำให้พี่น้องผิดหวังนะครับลุงหลอดบอก FC ไปเลยว่ามาไล่บังนี่บังเดียวกับกลับบ้านนะครับเมื่อนี้นะครับสุดยอดนะครับผมว่า
70 ก็ผ่านไปแล้ว ทำเวลาด้วยท่านเด้
แจ๋วแจ๋วมันมันเฮาเอาไปกินน้ำเฮาไปกินน้ำเดี๋ยวลุงหลอดเลี้ยงน้ำเฮาเอาน้ำอย่างเดียว
อ ตามลงมา
ตามลงมาตึ้งเสียงดังสนั่นหวั่นไหว
ตึ้ง 380
380คะแนนนะครับผม
380
สุดยอดมากๆครับอเฉลิมพลขอบคุณที่ติดตามเราชมหลอด
ขึ้นไปแต่ละสิบ
FC สวัสดีครับ